โรงแรมคาเพล่า
เรานะครับบ้านเรานะครับไม่น่าจะมีใครแล้ว
ปิง70-80เลย
เจ็บนะพี่ ได้เลย
ถือว่าสูงไหม <laughs> สูงอยู่นะ
ไม่
ไม่ใช่
ก็
ปกติมันจะประมาณ40ใช่ไหม
โอ้โหโอ้โห
ของผม 300 400โดดลงโดดขึ้นเหนือ
68ตอนนี้
กองยังไง กอรมน โอ้ย
จากนี้ M4 แล้ว
พวกกันมากมายปาล์มเลย
ไหนอยู่ไหนไม่เห็น M4 สักกระบอกเลย
กดมีเยอะแยะ สามก็บอกแล้ว
ได้ QBZ กับ MBC
ลักลอบตัดไม้ทำลายป่า
I got supplies.
I got supplies.
อืม
เอาเกินเลย
Let's go. Marked a location.
ไปไหนต่อดีครับ
อยากกินกุ้ง อยากกินกุ้ง
ไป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 แล้วไป
ไปไหน
Watch out!
ทางวงนะ
อยากกินกุ้ง
ได้ยาหนึ่ง
เธอได้หนึ่งเหมือนกัน
หายใจลึกๆและดื่มแบรนด์
เอาทำไมจะวิ่งออกไปนอกวง
ตอนสองใช่
โอ้โหคุณโชคคุณไปถึงไหนแล้วน่ะ
M4 ไปไหนเนี่ยไปนู่นไหมไปบ้านแถวแถวนู้นไหม
Enemies ahead! Marked a location.
ไปมีบัตรไปแล้วมา
แต่ไม่มีเลยนะ
อ่า โอ้โห
ไปนี่นะ
Marked a location. Marked a location.
โอ้โห ไม่ต้อง10 ล้านบาทเลยนะ
มีคนไหมเนาะ
ไม้ยางพาราเหรอ
300ยังไม่แรงขึ้นนะ อืดเหมือนเดิม
เหมือนเดิม ไม่พัฒนา
<laughs> มันน่าจะแบบซิ่งซิ่งเลยเนาะ จะสนุกกว่านี้นะถ้าขับได้เร็วๆ เหมือนไอ้รถมอไซค์คันเล็กๆอ่ะไอ้สกูตเตอร์อะไรเนี่ยนะ
เราขับยากยาก
เออมันเลี้ยวง่ายไปหน่อย
ผ้าขับยากยาก
I got supplies.
มันเลี้ยวแล้วมันลงข้างทางแล้วมันคว่ำไปเลยใช่ไหม
โอ้โห
<coughs> ยาเยอะนะครับยา
ลาวาเหรอ
อะไรครับคูณ4เหรอคูณ6ได้คูณ4 แล้วเจลคูณ6 ไหม
I got supplies.
เอา
ปล่องภูเขาไฟ
I got supplies.
เอาอยู่ครับเอา
เอ
I got supplies.
ไอ้ปล่องภูเขาไฟเนี่ย
I got supplies.
เนี่ยปากไอ้ที่เราปากทางของนรกอะเนี่ย ความร้อนใช่ไหมนะ มันร้อนแค่ไหนนะนรกลุกโชน
โอ้ ตามอยู่ไกลมาก
Watch out!
เราอยู่นอกวงแล้ว
ปล่อย
Marked a location.
เรื่องจริงไหนไหล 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 เรื่องจริงไหนไหล
กระสุน ว่าอะไร อ๋ออาวุธขว้างเหรอ
แฉลงแฉลง
อ๋อ
บริษัทสารดี กันตนา กันตนากรุ๊ป สารดีจำกัด
อืมหาวแล้ว
เรื่องจริงไนท์ไลฟ์
พรุ่งนี้ทำโอยพรุ่งนี้อู้
เจเลิกกี่โมง5 ทุ่มเหรอ
สักเที่ยงคืนได้
เที่ยงคืนนะโอเค
พรุ่งนี้มีเอาที่
ถึงจะเที่ยงคืนกว่านะพี่ โอ้ย
ผมก็มา8 โมงนะ8 โมงครึ่งพอจะออกเขาออก8 โมงครึ่งไปสายก็ได้ สายก็ไม่ได้หักเงินเดือนเลย เพื่อนร่วมงานรออยู่เลย
Watch out! Watch out!
ใช่ปะเหมือนจะมีตัว
เริ่มใช้เงินเก่ง
ตั้มเอาไหมคูณหก
Watch out!
อ๋อโอเคอ๋อ
ผมเอาพี่ทิ้งเลยพี่ทิ้งเลย
อืม
ทำไมต้องเป็นผมวิ่งนำหน้าวะเนี่ย
Okay.
ไปก่อนตายก่อนนะครับ
อืม
กล้าตายเลยกล้าตาย
Watch out! Watch out!
อ๋อ flare gun เหรอ น่ะ ping ไป300อีกแล้ว
Okay.
อะไร
I got supplies.
ผมปิง 300 300ลงมา60ลงมา50แล้วขึ้น300
เออมันขึ้นไปกระโดดไป300เฉยเลย
เออโดดขึ้นกระโดดลงอ่ะนี่386แล้วก็ลง28
กระตุกเลยนะเกมกระตุกเลยนะ เหมือนจะค้างอ่ะ
แต่ผมไม่กระตุกนะผมปกติ
อืม น่ะน่ะไปอีกแล้วไป300กว่าอีกแล้ว
เนี่ย349เพราะเป็นตัวเกมมากกว่าว่ะปิงอ่ะ
เหรอ
ไม่นะ
เซิร์ฟเวอร์นะ
ไม่อยู่ 36 32 33
ตั้มไม่ขึ้นเหรอ ผม 28
แถวกาล้อแถวกา
ไป 338นะเมื่อกี้
อ้าว
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่เด็ก
จีนจีนมีจีนครับระวังนะครับ เกียร์เนี่ยขึ้นชื่อ
กด พอแล้วเลิกแล้วพอเลิก
มีคนเหรอ
นี่เลย
โอเคโอเคกำลังขึ้นไปข้างหน้าเลยเหรอ
ตามวิ่งมาเดี๋ยวมันน็อกมันตายสองแล้ว
ไปขึ้นมาไป
เดี๋ยว
โอ้ยมันหมอบยิงว่ะ มันหมอบยิง ชุบก่อนชุบก่อนก็ได้ แจ๋วแจ๋ว แจ๋วโอ้โห
หมดป่ะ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 
สุดยอดสุดยอด
ไงล่ะเบอร์หนึ่งไง โยนมีดได้นั่นแหละ
ใครโชว์เหรอ
อะไรอะไร
เออ
โยนเล่นเนี่ยโยนเล่นยังอ่ะ
โอ้มันใช้สูตรหมอบยิงว่ะไอ้ห่ามันแสบว่ะ
อัพอ่ะอัพอัพอัพ
กอซ่ากอซ่า
ไปก่อสร้าง ไหนก็ได้ เดี๋ยวขึ้นไป
Okay.
มีแม็กเพิ่มเพียบเลย
Watch out!
ดันไหมครับ ไปต่อไหมเรา วงน่าจะขยับไปอีกหน่อย ท้ายมันเสีย
Watch out!
มีคนอีกเหรอ
Watch out!
ขอด้วย
มีคนเหรอ
ไอ้ดอก
อ๋อ
มั้ง
เหลือ13คนแล้ว
Okay.
เราต้องยึดเนินนี้ไว้ใช่ไหม อาจจะมีตัวข้ามสะพานมา
ประ
Watch out!
มาณนั้นนะพี่ มีรถมา
หมดไหม
โอ้3 ขีดเลย
หมุนไปหมุนมามึนหัวเองแล้วนะ
ดูใกล้กันไว้นะครับ
ไอ้ทำไมผมได้3 คิววะ
ก็ทำฝีมือเนาะ ปกติแหละ
ไม่ นึกว่าได้เยอะกว่านั้น เอา
ก็ฝีมือแค่นั้นน่ะมันเยอะได้ขนาดไหนอ่ะ
เฮ้ยมีตัวมามีตัวครับมีตัวตรงหินนี้ตรงหินนี้
Enemies ahead!
โอ้โหมันเอียงใส่พี่เลยว่ะ
เป็นไหน เอียงหาเอียงหาหนู
น้องน้องน้อง น้องอันนี้น้องนะ
Enemies ahead!
เพื่อนมาชุบเพื่อนมาชุบ
มายังมาแล้วเหรอ
มาแล้วเพื่อนมันมาชุบแล้วเพื่อนมันชุบแล้ว เฮ้ยดูทางอื่นนะครับ
น้องน้องน้องอีกตัวไปไปดันเลยดิ ดันดันดัน
ไปกำลังตามนะครับ
โอ้โห
ไป
โอ้โห ไปตอนไหนเนี่ย
ไม่รู้
มีM24
โอ้โหเก็บของเขาเร็วเลยจ้ามา ยอดเลยว่ะ
อะไร เก็บแต่กระสุน
เหลือ9 คนครับ
ไม่ได้เก็บอะไร
อ๋อเหรอ ห้าคนห้าคน
เนินนี้ก็น่ากลัวเนี่ยมันจะมีตัวไหม
Watch out!
ขึ้น ที่สูงกัน ที่สูงกันนะ
โชคระวังนะ
เข้าบ้านก่อนนะเข้าบ้านก่อนนะเข้าบ้านก่อนนะ
เออพี่ว่าขยับไปทางเจดีกว่าไป ตรงวัดอะ
เดี๋ยวผมดูบนเนินให้
ตรงรูอินอะ
ไปเช็คบนเนินให้
ซากปลัก โอ้โห
อยู่กับเราเลย เล่นบ้านไหนวะสองเล่นเล่นเล่น จะเล่นบ้านด้วยกันมาเรา
เล่นบนเขาไหมล่ะ
ไปไปไป
เขาเนี้ยเจเออเนินเนี้ยเจ
เล่นเขาเนี่ย
Enemies ahead!
เล่นเขาเนี่ย
ระวังนะอาจมีตัวก็ได้ โอ้นู่นทางนู้น เราต้องเช็คบนนี้ก่อนนะ
เห็นยังเห็นยังเห็นยัง เห็นยัง เห็นยัง
ไม่เห็นไม่เห็น
นอก
เรา
เฮ้ยมันยิง
มาแล้ว
ช่างมันพี่
พี่ว่ะ
ดูหลังนะเราดู
มันยิงพี่มันยิงพี่ โอ้ตามอยู่ไกลว่ะ200 กว่าเมตร
ไม่ผมดักอยู่ไม่ใช่หรอ
มีไหมตรงตั้มมีตัวไหม
ผมดักฝั่งนี้ผมดักฝั่งนี้
น็อกพี่น็อกพี่น็อกนะพี่น็อกน็อกน็อก
Enemies ahead!
มีกี่ตัว
ไม่รู้อยู่ไหนอีกอะดูนะมีเพื่อนมาชุบป่ะ ตัวเดียวตัวเดียวน็อกไปหนึ่ง
ตรงถนนเหรอตามซ้ำได้ไหม
ว่างหลังพี่
เดี๋ยวผมดูฝั่งนี้ให้
ตอนนี้
Enemies ahead!
มันเคาะพี่วะ
มีกับน็อกกูหา
จากวัดจากวัด
ไหนวะ
โอ้นู่นนู่นนู่นตรงถนน วิ่งมาแล้ว
ไปไหนพี่
Okay.
มันจะมาชุบเพื่อนมันใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
แถวนี้ครับแถวนี้ตัวหนึ่งมันจะ วิ่งมาชุบ
Enemies ahead!
ตายแล้วพี่
เพื่อนมันมั้ง
พี่ตัวหลังตายแล้ว ตัวหลังตายแล้วมาแล้ว
นู่นนู่นนู่นวิ่งมาแล้ว น็อกน็อกน็อก ดันไหมดันไหมโอ้ยเราต้องเข้าวงครับเราต้องเข้าวง
ดันพี่ผมดัน
ฝั่งผมมีตัวนึง
ฮะ
ฝั่งผมมีสองฝั่งผมมีสอง ฝั่งผมมีสอง
ไปหาตั้มก่อนไปหาตั้มก่อน โชค
กลางถนนกลางถนนกลางถนนน็อก
เอาไปสามไหมนะ อีกตัวอยู่ไหนวะ
กลางถนนน็อกกลางถนนน็อก
ตั้มหลังตั้มมีไหมไม่มีใช่ไหม
ตรงห้องน้ำตรงห้องน้ำ
Watch out!
ตรงห้องน้ำ
ห้องน้ำมีสองตัว
ใช่ใช่ใช่
น้ำสองตัวละ
ตามมาไหม
ตัวนั้นตาย
โอ้เราต้องเข้าวงว่ะ เจ๋ว สองตัวสองตัว
ตรงหินหน้าตรงหินหน้า
ตัวเดียวแล้วเนี่ย
ลองพี่
หลังหิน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 
ตัวเดียวทำไมตั้มเป็นอย่างนั้นตั้ม
สวย อ่า
ผมไม่คิดกดปิดเสียงทำไมวะเนี่ย
อ่า
สุดยอดครับสุดยอด โอ้ไก่จนได้นะเรา โอ้ยากอยู่นะ กว่าจะได้นี่ยากอยู่นะ
พี่ท่าเต้นหน่อยท่าเต้นหน่อยท่าเต้นหน่อย
เอาเยอะ
ท่าเต้นหน่อยพี่ท่าเต้น
โอ้มีท่าเต้นใหม่แล้วเหรอโอ้ย
ท่าเต้น
ยอดครับสุดยอด
ให้เดือนหนึ่ง ให้เดือนเดียว
เอา
อันนี้เด้อันนี้เด้
อันนี้ท่าเติมท่าตามไม่ท่าเติม
ไม่รู้ดีเลยครับ รู้ดีเลยครับ
ไม่มีหรอกไม่มีเลยเขาแจกหรอกใคร
เอาอะไรดีเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ็บชิว หนัก
อุตส่าห์ได้ไก่เดี๋ยวให้เพชรเลย โอ้ยบวก17